วรรคที่ 25 ภิกขุวัคควรรณนา เรื่อง ภิกษุห้ารูป ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภภิกษุห้ารูป ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า จักขุนาสังวโรสาธุ เป็นต้น ภิกษุห้ารูป รักษาทวารต่างกัน ดังได้สดับมาบรรดาภิกษุห้ารูปนั้น รูปหนึ่งๆย่อมรักษาทวารทั้งห้า มีจักษุทวารเป็นต้น รูปละทวารเท่านั้น ต่อมาวันหนึ่ง พวกเธอประชุมกันแล้วเถียงกันว่า ผมย่อมรักษาทวารที่รักษาได้ยาก ผมย่อมรักษาทวารที่รักษาได้ยาก แล้วกล่าวว่า พวกเราทูลถามพระศาสดาแล้วจักรู้เนื้อความนี้ จึงเข้าไปเฝ้าพระศาสดา กราบทูลถามว่า พระเจ้าข้า พวกข้าพระองค์รักษาทวารมีจักษุทวารเป็นต้นอยู่ ย่อมสำคัญว่า ทวารที่ตนตนรักษานั่นแหล เป็นสิ่งที่รักษาได้โดยยาก บรรดาพวกข้าพระองค์ ใครหนอแล ย่อมรักษาทวารที่รักษาได้โดยยาก พระศาสดาทรงแก้ความเข้าใจผิดของภิกษุห้ารูป พระศาสดาไม่ทรงยังภิกษุแม้รูปหนึ่งให้น้อยใจแล้ว ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ทวารเหล่านั้นแม้ทั้งหมด เป็นสิ่งที่รักษาได้โดยยากแท้ อีกอย่างหนึ่งแล พวกเธอไม่สำรวมแล้วในทวารทั้งห้า ในบัดนี้เท่านั้นหามิได้ แม้ในกาลก่อน พวกเธอก็ไม่สำรวมแล้ว ก็พวกเธอไม่ประพฤติในโอวาทของบัณฑิตทั้งหลาย ถึงความสิ้นไปแห่งชีวิต ก็เพราะความที่ทวารเหล่านั้น อันตนไม่สำรวมแล้วนั่นแหล อันภิกษุเหล่านั้นทูลวิงวอนว่า เมื่อไหร่พระเจ้าข้า จึงทรงยังเรื่องตักกศิลชาดกให้พิสดาร แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า เราทั้งหลายไม่ได้ถึงอำนาจแห่งรากษสทั้งหลายเลย เพราะความเป็นผู้ตั้งมั่น ด้วยความเพียรอันมั่น ในอุบายเครื่องแนะนำของท่านผู้ฉลาด และเพราะความเป็นผู้ขลาดต่อภัย ความสวัสดีจากภัยใหญ่นั้นได้มีแล้วแก่เรา ซึ่งพระมหาสัตว์ผู้ได้รับอภิเษกแล้ว ในเมื่อราชตระกูลถึงความสิ้นไปแห่งชีวิต เพราะอำนาจแห่งรากษสทั้งหลาย ประทับนั่งเหนือราชอาสน์ ณ ภายใต้เศวตฉัตร ทอดพระเนตรดูสิริสมบัติของพระองค์แล้วตรัสว่า ชื่อว่าความเพียรนี่ สัตว์ทั้งหลายควรทำแท้ แล้วทรงเปล่งด้วยอำนาจแห่งความเบิกบาน ทรงประชุมชาดกว่า แม้กาลนั้นเธอทั้งหลายเป็นชนห้าคนมีอาวุธในมือ แวดล้อมพระมหาสัตว์ ซึ่งเสด็จออกไปเพื่อประโยชน์จะยึดเอาราชสมบัติในเมืองตักกศิลา เดินทางไปไม่สำรวมแล้ว ในอารมณ์มีรูปารมณ์เป็นต้น ที่รากษสทั้งหลายนำเข้ามา ด้วยอำนาจแห่งทวารมีจักษุทวารเป็นต้น ในระหว่างทางไม่ประพฤติในโอวาทของบัณฑิตแลดูอยู่ ถูกรากษสทั้งหลายเคี้ยวกิน ถึงความสิ้นไปแห่งชีวิต ส่วนพระราชาผู้ทรงสำรวมในอารมณ์เหล่านั้น ไม่เอื้อเฟื้อถึงนางยักษินี ผู้มีเพศดุจเทพดา แม้ติดตามไปอยู่ข้างหลังข้างหลัง เสด็จถึงเมืองตักกศิลาโดยสวัสดิภาพ และถึงความเป็นพระราชาคือเราแล แล้วตรัสว่า ธรรมดาภิกษุควรสำรวมทวารแม้ทั้งหมด เพราะว่าภิกษุสำรวมทวารเหล่านั้นนั่นแล ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ดังนี้แล้ว เมื่อจะทรงแสดงธรรม ได้ทรงภาษิตพระคาถาเหล่านี้ว่า ความสำรวมทางตาเป็นคุณยังประโยชน์ให้สำเร็จ ความสำรวมทางหู เป็นคุณยังประโยชน์ให้สำเร็จ ความสำรวมทางจมูก เป็นคุณยังประโยชน์ให้สำเร็จ ความสำรวมทางลิ้น เป็นคุณยังประโยชน์ให้สำเร็จ ความสำรวมทางกาย เป็นคุณยังประโยชน์ให้สำเร็จ ความสำรวมทางวาจา เป็นคุณยังประโยชน์ให้สำเร็จ ความสำรวมทางใจ เป็นคุณยังประโยชน์ให้สำเร็จ ความสำรวมในทวารทั้งปวง เป็นคุณยังประโยชน์ให้สำเร็จ ภิกษุผู้สำรวมแล้วในทวารทั้งปวง ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ แก้อรรถ พึงทราบวินิจฉัยในบทว่าจักขุนาเป็นต้น ในพระคาถานั้นดังต่อไปนี้ ก็ในการใด รูปารมณ์มาสู่ครองในจักษุทวารของภิกษุ ในการนั้น เมื่อภิกษุไม่ยินดีในอารมณ์ที่น่าปรารถนา ไม่ยินร้ายในอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา ไม่ยังความหลงให้เกิดขึ้น ในเพราะความเพ่งเล็งอันไม่สม่ำเสมอ ความสำรวมคือความกั้น ได้แก่ความปิด หมายถึงความคุ้มครอง ชื่อว่าเป็นกิริยาอันภิกษุทำแล้วในทวารนั้น ความสำรวมทางจักษุนั้น เห็นปานนั้น ของภิกษุนั้น เป็นคุณยังประโยชน์ให้สำเร็จ ในแม้ในทวารอื่นมีโสตทวารเป็นต้น ก็เหมือนกันกับในนี้ ก็ความสำรวมหรือความไม่สำรวม ย่อมไม่เกิดในทวารทั้งหลายมีจักษุทวารเป็นต้นเลย แต่ความสำรวมหรือความไม่สำรวมนี้ ย่อมได้ในวิถีแห่งชวนจิตข้างหน้า จริงอยู่ ในคราวนั้น ความไม่สำรวมเมื่อเกิดขึ้นเป็นอกุศลธรรมห้าอย่างนี้คือ ความไม่เชื่อ ความไม่อดทน ความเกียจคร้าน ความหลงลืมสติ ความไม่รู้ ย่อมได้ในอกุศลวิถี ความสำรวมเมื่อเกิดขึ้นเป็นกุศลธรรมห้าอย่างนี้คือ ความเชื่อ ความอดทน ความเพียร ความระลึกได้ ความรู้ ย่อมได้ในกุศลวิถี ก็ปสาทกายก็ดี โจปนกายก็ดี ย่อมได้ในสองบทนี้ว่า กายเยนะสังวโร ก็คำว่าปสาทกายและโจปนกายแม้ทั้งสองนั่น คือกายทวารนั่นเอง ในทวารทั้งสองนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสความสำรวมและความไม่สำรวมไว้ในปสาททวารเทียว ตรัสปาณาติบาต อทินนาทานะ และมิจฉาจาระ ซึ่งมีปสาททวารนั้นเป็นที่ตั้งไว้แม้ในโจปนทวาร ทวารนั้นชื่อว่าอันภิกษุไม่สำรวมแล้ว เพราะอกุศลธรรมเหล่านั้น ซึ่งเกิดขึ้นในอกุศลวิถี พร้อมด้วยปสาททวารและโจปนทวารเหล่านั้น ทวารนั้นชื่อว่าเป็นอันภิกษุสำรวมแล้ว เพราะวิรัติทั้งหลาย มีเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากปาณาติบาตเป็นต้น ซึ่งเกิดขึ้นอยู่ในกุศลวิถี โจปนวาจา ตรัสไว้แม้ในสองบทนี้ว่า สาธุวาจายะ ทวารนั้นชื่อว่าอันภิกษุไม่สำรวมแล้ว เพราะวจีทวารทั้งหลายมีมุสาวาทเป็นต้น ซึ่งเกิดขึ้นอยู่ พร้อมด้วยโจปนวาจานั้น ชื่อว่าอันภิกษุสำรวมแล้ว เพราะวิรัติทั้งหลายมีเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากมุสาวาทเป็นต้น มโนทุจริตทั้งหลายมีอภิชฌาเป็นต้น กับด้วยใจอื่นจากใจที่แล่นไป ย่อมไม่มีแม้ในสองบทนี้ว่า มนสาสังวโร แต่ทวารนั้นชื่อว่าอันภิกษุไม่สำรวมแล้ว เพราะมโนทุจริตทั้งหลายมีอภิชฌาเป็นต้น ซึ่งเกิดขึ้นอยู่ในขณะแห่งชวนจิตในมโนทวาร ชื่อว่าอันภิกษุสำรวมแล้ว เพราะมโนสุจริตทั้งหลายมีอนภิชฌาเป็นต้น ซึ่งเกิดขึ้นในขณะแห่งชวนจิตในมโนทวาร สองบทว่าสาธุสัพพัทธะ ความว่า ความสำรวมแม้ในทวารทั้งปวง มีจักษุทวารเป็นต้นเหล่านั้น เป็นคุณยังประโยชน์ให้สำเร็จ ก็พระผู้มีพระภาคทรงแสดงทวารที่ภิกษุสำรวม8อย่าง และทวารที่ภิกษุไม่สำรวม8อย่าง ด้วยพระพุทธพจน์เพียงเท่านี้ ภิกษุผู้ตั้งอยู่ในทวารที่ไม่สำรวม8อย่างนั้น ย่อมไม่พ้นจากทุกข์ซึ่งมีวัฏฏะเป็นมูลทั้งสิ้น ส่วนภิกษุผู้ตั้งอยู่ในทวารที่สำรวม ย่อมพ้นจากทุกข์ซึ่งมีวัฏฏะเป็นมูลแม้ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า สัพพัทธสังวุโตภิกขุ สัพพทุกขาปมุจจติ ในการจบเทศนา ภิกษุ5รูปตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล เทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่มหาชนผู้ประชุมกันแล้ว ดังนี้แล เรื่องภิกษุ5รูปจบ